Hello, everybody. Test mic 1 2.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนใส่แมสเดี๋ยว
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ 3 2 1สวัสดีนักแสดงทุกท่านค่ะผู้กำกับด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นรอบกาล่าเป็นไงคะแฟนๆแบบโหต้อนรับแบบหนาแน่นมาก
ครับ ขอบคุณครับเพราะว่าเอาจริงๆก็งานรวมตัวอย่างนี้มันก็ยังไม่ได้กลับมาปกติเนาะก็โชคดีที่ว่าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันดีพอที่จะอย่างน้อยได้เห็นหน้าค่าตากันก็ยังดีครับผม
อืมอืม
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้แบบคนก็เยอะแล้วก็แบบเป็นหนังแบบเรื่องแรกของเราด้วย
ตอน ตอนแรกไม่ค่อยตื่นเต้นฮะแต่พอเดินมาทางเข้าเริ่มตื่นเต้นแล้ว ครับผม
จริงๆทางผู้กำกับมีการแบบ spoil ให้นักแสดงได้ดูหรือยังคะว่าแบบว่าตัวเรื่องมันจะประมาณไหนหรือว่าห้ามดูเป็นความลับของเราเลย
ก็จริง ๆ แล้วก็มีให้ดูบ้างแหละ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการแสดงของเขาเนี่ย มันจะ reflect ยังไงออกมาในจอภาพยนตร์ ก็คือคิดว่าเขาได้ทำได้เต็มที่ และที่สำคัญคือผมภูมิใจมากกับนักแสดงนะครับชุดนี้นะครับ เพราะว่า เกินคาดจริง ๆ เกินคาดจริง ๆ นะครับ
แต่ผมแอบดูไปแล้วครับ
นักแสดงเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะยากขนาดไหนคะกับการถ่ายทำในช่วงที่ผ่านมา
ซีจง CG อะไร
ยากมากค่ะ
อันนนท์
ยากครับ
ยากมาก
ก็แต่ละคนก็มีปัญหาส่วนตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นผมเองก็ จูน character ยาก เพราะมันใช้พลังงานคนละแบบกันกับตัวตนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็หาอยู่นานเลยกว่าจะเจอ แต่พอเจอแล้วมันก็สนุกมากอะไรอย่างนั้น
ผม
อย่าง
งานเยอะครับ
ใครตัวเราอะเหรอ
ใช่ณวันนั้นที่ถ่ายก็งานเยอะอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นมันด้วยจริงๆเรื่องนี้แบบมันถูกวางจะถ่ายตั้งนานแล้วแต่ด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกกระเถิบออกไปกระเถิบออกไปจนตอนนั้นมันก็คิวแบบชนกันหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยแล้วก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมัน manage อะไรหลายๆอย่างยาก handle ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
อืมเชิญละคะลูก
เชอจะเป็น CG ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับ CG เต็มๆเหมือนจินตนาการของเราเองเลย เพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าได้ใช้ทักษะการแสดงอย่างเต็มที่ ซึ่งขอบคุณพี่โอที่ได้เข้ามาช่วยสอนนะคะ
อืม
ยินดีครับ
อืม
เย้ก็นั่นแหละค่ะยังไงก็ฝากรับชมด้วยนะคะ SLR ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ ทุกคนสนุกสนานมากๆแน่ๆนอนถ่ายทำ
ความพิเศษของเรื่องเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้น่าดูขนาดไหนความพิเศษที่แบบหลายคนรอดูรอติดตามอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ด น่าดูขนาดไหน
ตื่นเต้นสะดุ้งเยอะแล้วก็จะได้ดู ความสามารถของสามคนนี้ครับ
อืมพี่ว่าสามารถการันตีฝีมือน้องๆได้เลยในเรื่องเป็นยังไงคะ
เออ
ผ่าน
ผ่านฉลุยเลยนะ
เขาดีอยู่แล้วครับ
เออ
ของเขาดีของเขาดีอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าถามว่าน่าสนใจก็คือพี่เอ็ดกับพี่มาเขาเคยพูดไว้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าถ้าเขาอยากทำหนังผีเขาไม่อยากทำหนังผีให้มันจำเจหรือว่าเหมือนเดิม
ครับผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มันมีหลายๆอย่างถ้าเราพูดถึงหนังผีในประเทศไทยมันก็จะเป็นแบบหนังผีที่แบบสมมติว่าบ้านมีคนตายแล้ว
อืม
วิญญาณจะวนเวียนอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโทษครับในเรื่องนี้คือเขาก็เปลี่ยนความเชื่อเอาหลายๆอย่างเอาความเชื่อที่มันเป็นสากลมากขึ้นเอามาใส่ในหนังอย่างเงี้ยครับแบบ
อ่า
อย่างแบบเรื่องซาตานอะไรเงี้ยถ้าสมมติใครแบบพอมีความรู้เรื่องแบบการขายวิญญาณกับซาตานก็ต้องเอาอะไรมาเซ่นซาตานอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นไปมันก็จะมีความสากลแล้วก็เรื่องเนื้อเรื่องอะไรหลายๆอย่างผมเชื่อว่าน่าจะ
อืม
relate กับใครหลายๆคนได้ครับ
เห็นว่าสองคนมีแบบก็เขินๆกันหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อเรียกว่าตัวบทค่ะ
แรก เออ
ตัวบทที่เชอจะเป็นคนเตาะแดนคือน้ำคนเตาะแดนอย่างเงี้ยคือแบบว่าบทแบบหนูก็จะเขินๆนิดนึงไม่ค่อยเจอบทแบบนี้ไม่ค่อยพูดในชีวิตจริง
แล้วชีวิตจริงอะค่ะ
ไม่ค่อยพูดค่ะไม่ค่อยพูดแบบนี้ก็เลยแบบว่าเวลาแสดงก็คือแสดงนะก็เล่นกันไปซึ่งสนุก
ไม่ค่อยเหรอ
แล้วก็เรียกว่าได้ add นู่น add นี่เข้ามาสิ่งที่ add ก็คือได้เอามาใช้ด้วย
ครับ
อ่ะฝากนะคะ
พี่คำถามนิดนึงแล้วกันว่ามองว่าตลาดหนังสยองขวัญนี่มันจะยังแบบว่าโดนใจคนไทยอยู่หรือเปล่า
เห็นว่า
โอเค
ตลาดหนังสยองขวัญ
ก็ตลาด หนังสยองขวัญนะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันยังมีทางไปอีกเยอะแยะเลยนะครับตราบใดที่เราหาทางที่มา present มันในทางที่แปลกใหม่หน่อยนึงนะครับ ก็คือจริงๆมันมีไอเดียเยอะแยะเลยนะครับ ที่เรายังไม่ได้ไป explore เรายังไม่ได้ไปค้นหาความ evil ความ รากของความกิเลสมันจะทำให้ darkness เกิดขึ้นอะไรพวกนี้คือมันมีอีกหลายทางที่เราสามารถ explore ได้นะครับดังนั้นหนังไทยสามารถไปได้อีกไกลนะครับสำหรับ ทางนี้นะครับ หนังผีหนังสยองขวัญหนัง demonic นะฮะ
อันนี้มีโอกาสแบบว่านำไปฉายต่างประเทศหรือแบบขายลิขสิทธิ์อย่างนี้ไหมคะ
แต่ ครับ
ก็เป็น process ปกติอยู่แล้วครับ ที่ว่า หนังก็จะต้องออกไป International นะครับผมก็คือเราไม่ได้ฉายแค่คนไทยดูอยู่แล้วเราก็อยากให้คนทั่วโลกได้ดูแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องของหนังเองอ่ะมันก็สามารถที่ น่าที่จะสามารถเข้าถึงคน ไม่เฉพาะคนไทยอ่ะคือคนต่างประเทศก็น่าจะเข้าใจได้ด้วยเหมือนกันครับ
อยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่เขาช่วยเหมารอบเหมาโรงกันไปแบบแน่นๆเต็มๆแล้วตอนนี้
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วย support พวกเรานะครับทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากก็หวังว่า SLR ที่พวกเราทุกคนนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ทำกันอย่างเต็มที่นะครับจะถูกจริตของคนจำนวนมากนะครับฝากด้วยกันครับถ้าดีฝากบอกต่อถ้ามีอะไร ติกันได้ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Thank you.
อันที่21นี้ค่ะ
insert นิดนึง
โอเค
บอกมือนะ
Guys wanna leave?
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ คิวแรกเป็น เชฟปางก่อนโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
นนนท์ไปรับแขกก่อนเลยลูก เพื่อนเยอะ